คิดนำแต่สายไฟนี่แหล้ว
ขึ้นบนขึ้นบนเร่งสูงความนี้
ไอ้ระวังในเด้อระวังในเด้อไม่นะแรงสูงแรงเทิงน่ะ
ไปบอกรถมาป่ะนี่
มาหนาครับหนาเบาๆหนาเบาๆ หนาเบาๆหนาเบาๆ หนามาครับหนามาหนามาหนามา มารถหัวเจ้าเบียนมารถหนาคนอยู่ดอก อะไร อ้อ
เดี๋ยวก่อน งัดขึ้นป่ะนี่
เจ้าจะไม่ได้ถอยอีกว่านี้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อระวังนะรถติด รถติดถอยเด้อรถถอยเอาหัวเด้อ ระวังระวังระวังรถติดถอย
ไปครับ
ถอยอีกหน่อยนึง โอ้งานนี่ไหม
พ่อพ่อครับพ่อพ่อ ไอ้ตัวล็อกตัวล็อกตู้เจ้า ไป
เอาพร้อมยังพร้อมยัง
เอาค่อยๆครับค่อยๆเดินหน้า ค่อยๆเดินหน้าค่อยๆค่อยๆค่อยๆมา ค่อยมาจะเบิ่งหัวอย่างเดียว จะเบิ่งกับหัวเจ้า มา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  มาครับมามา พ่อพ่อพ่อ เอาว่ามันนำกระบอกมา
ฮะ <laughs> เด็กหน่อยมันชาร์จไว้อยู่ หอบังคับการครับ <laughs> หอบังคับการอยู่ที่นี่
ผู้สั่งผู้สั่ง
<laughs> ผู้บังคับฝูงบินที่หนึ่งครับ
เอาค่อยๆครับ ค่อยๆเดินหน้าครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อ่ามามามา
มาเรื่อยๆเลยเบิ่งหัวเจ้าอย่างเดียว เบิ่งหัวเจ้าอย่างเดียว
โอ้ได้พอดี
พ่อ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 
เข่งอิงติงเลย
เทละหน่อยเทละหน่อย คนมองนี้แล้วก็เบิดมองยากดอก
อ่าตั้งหนาว่าไม่มีกันวะ
ตรงนี้ครับข้างหน้าสูงอยู่
ระวังไฟไหม้ระวังไฟไหม้สิไปถึงแรงสูง
ระวังแรงสูงเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเดินครับเดิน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 
เดี๋ยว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 
พ่อพ่อพ่อ เอาเวลาเวลาเจ้าสิโยกใหญ่มันไขว่เด้อ มันพ่อโยกปุ๊บจังหวะที่เจ้าจับไปน่ะมันตก
งานยาวๆ หาดูได้ที่ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ งานท้าทายแบบนี้ โอ้ โคตรๆเลยพี่น้อง ความลำบากในสุดยอดเลยครับ โอ้ได้ตัดออกอีหลีวะ <laughs> เอาขยับมาได้ทีละนิดทีละนิด หลุดมาแล้วครับทีนี้ หลุดมาแล้วครับเปาะหนึ่ง แต่ว่าเปาะนี่ที่บัด รถจะมาข้างตรงนี้ครับ ถึงออกเลยครับหัวหน้าเด้อ เอาพ้นพอดีครับ มาไงก็บอกกัน ซุปเปอร์ฟาสต์มูข่อยอยู่ <laughs> ไอ้ซุปเปอร์ฟาสต์มูผมนี่ไปว่าได้ดอกซ้ำนี่
โอ้ยมาวันนี้เบอร์สิบ
<laughs> แต่เขาซ้อย ซ้อยเปียวไมโครซ้อยบักเงยเนาะยังบ่ได้เนาะ
ครับครับ ห่างครับห่างห่าง หัวอย่างเดียว หัวอย่างเดียวครับ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวล็อกเรือตรงนี้ก่อน ล็อกนี้ ไปดอกเท่าไหร่ มันมีที่น้ำยาแข็งเนี่ย
อากาศร้อนเหลือเกินครับวันนี้ ร้อนมากเลย อันตรายไหมสายไฟแต่ว่า คนก็อยู่ข้างบนเขาก็เช็คดูแล้วล่ะครับก็ดูแล้วล่ะ พ้นพอดี ไปเลยพ้นแล้ววะเนี่ย พ้นแล้ววะเนี่ย ไปเลย พ้นมาจากเปาะนั้นครับก็มาถึงเปาะนี้อีกแล้วครับ นี่ผมต้องขับรถถ่ายให้พี่น้องชมนะครับ เพราะว่า เราลงไปถ่ายข้างล่างนี่ถ่ายไม่ได้นานครับเครื่องร้อนจัดนะครับเครื่อง โทรศัพท์นี่ร้อนจัด แล้วมันก็จะตัดครับ อ่อนแห้งหักไหลเบิ้ง ดูครับพี่น้องดูว่าขนาดใส่เทรลเลอร์นะครับ low bed เนี่ยใส่เทรลเลอร์เทรลเลอร์พื้นเรียบนี่ครับใหญ่ๆนี่ ยังดูเล็กไปเลยครับ รถนี่ยังดูเล็กไปเลย สิบสองล้อเฮา
มันไม่เครื่องนะ
โชเฟอร์ก็บอกว่า เป็นงานแรกแบบเป็นงานแรกเหมือนกันครับที่ท้าทายแบบนี้ครับ <laughs> โชเฟอร์
ใจ
ผู้ขับรถ
เย็นไหม
ป๊อด พูดนะ เสียงมันบิด ดังปวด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 เลย อันนี้ขนไปแค่ ไม่ถึงสิบโลครับเนี่ยบ้านข้างหน้านี่ครับ ได้ข้ามได้ข้ามบ้านแค่บ้านเดียวครับ ปลดสายไฟกัน เป็นแพ็คเลย ข้างหน้าพ้นวะล่ะ
ผลพอดี
มาเทเลอร์ไหม
กำแพงไปแล้ว ผล
โนนขมิ้นครับผม บ้านโนนขมิ้น ตำบลโนนขมิ้นครับ
โอ้ หยุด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  ไอ้หมองนั่งยังหมองนั่งอยู่แล้ว เส้นนั้นเป็นไฟแรงสูงออกไปที่พอเราเอาขึ้นไว้ ใส่กับหมู่บ่ได้แหมเส้นนั้นแม่นบ่
เป็นสายนั่นมั้ง สายดินมัน มาเจอกับสายบวกมันเลยสปากันบ่
ไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดา ลุ้นกันไปตลอดทางเลยค่ะ
นี่เจ้าภาพครับ <laughs> เมื่อยบ่เจ้เมื่อยบ่ ฮ้อนบ่ครับฮ้อนบ่ ร้อนไหมครับ
ร้อนมากเลย สี่สิบองศา
<laughs> อลังการงานย้ายครับ ย้ายต้นไม้ใหญ่ ยังครับยังไม่หมดครับ ยังเหลืออีกครับ แต่ว่าเส้นนี้น่าจะหมดครับ หมดแล้วบาดนี้ แล่นรถบาดนี้พี่น้อง จวด อ๋อบ่เอียงเลยวะ เปียดออกซ้ายออกซ้ายวะ เป็นยังไงพ่นไป
ฮะ
พ่นไป
คนแล้วครับเหลือแต่
พ่นแล้ววะ
รถเข็นไปฮอดแล้ว เหลือแต่เฮานี่ล่ะ
โอ้ยน้ำน้ำ ขอบคุณครับผม
เงี้ยแต่
บ่ได้เห็นงานน้ำเพิ่นก็ได้กินน้ำเพิ่นเพิ่นเฮา
เอาหนูมากวนคนนี้เดี๋ยวนี้
ว่าสิมาซอยเพิ่นล่ะครับพี่น้องแต่ว่ารถเจ้าของมันบ่ไหวครับ <laughs> มีเวียก โอ้โห ทางมันขรุขระครับ สายไฟอีกแล้ว โอ้สายไฟมีไปทั่วทีบทั่วแดนไปเบิดเอารถ โอ้โห มาครับตรงนี้ มาฮอดมังนีครับพี่น้องไม่ นี่ มุดต้นไม้
ต้นต้นกล้ามปูบ่เหรอ
อืม ก้ามปูจามจุลี ฉามฉา
โอ้ ปานน้ำอื่นช้ำฉา
บ้านเฮาเอิ้นสามสาครับต้นไม้สามสาครับไม่เอ
อุ้ยผู้สาว
้ โอ้ยอีหลาเพิ่นถึกเดี๋ยวหั่น ถึกวะ
ถือเป็นชีวิตจัง
โอ้ไปรี่กล่องเบิ่งครับ
โอ้ย มันน่าจะถือดอกถือ หักเลยนะคะ
ก็บ่เบิ่งก่อนเว้ยเนาะอีหลาก็ได้
พอแห้งคักเนาะอืม
พากัน ไปก็ได้เนาะ เรียกว่าเคลื่อนย้าย แบบพิเศษครับ น้ำหนักเกินไหมไม่เกินครับผมคันนี้น้ำหนักได้บรรทุกได้ถึงห้าสิบตันห้าร้อยกิโลครับ แต่บนรถนี้น้ำหนักประมาณยี่สิบหกตันครับ น้ำหนักบ่บ่เกินหรอกครับแต่ว่า มันบรรทุกยากครับเพราะว่ามัน เลื่อยออกมามันออกมาจังซี่ครับพี่น้องเอ้า
อุ้ยหัก
หักเลยงาใหม่
ระวังเด้อครูอยู่เทิงๆนะ
มุดไปเลยเอา โอ้โห ต้องมีคนมาดึงใหม่ลงเลยเนี่ยโอ้
ตัดลงเลย
เอาจะโค้งเข้าวัดครับ เสียง จะโค้งเข้าวัดแล้วครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ โอ้
สั่งลงไปก่อนนี่ สั่งลงไปก่อน สั่งไปก่อน